คลังการันตี 15 พฤษภาคมนี้ โอน 5,000 ให้อีก 700,000 ราย ลั่นดูแลไม่ตกหล่น สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้ทางเราก็มีข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยา 5,000 บาท มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังรับทราบอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คลังการันตี 15 พฤษภาคมนี้ โอน 5,000 ให้อีก 700,000 ราย ลั่นดูแลไม่ตกหล่น เมื่อ 13 พฤษภาคม นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค. กล่าวว่า กระทรวงการคลังเตรียมโอนเงินให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์การยื่นทบทวนสิทธิ์ที่มีปัญหาเรื่องบัญชีไม่ถูกต้อง ในวันที่ 15 พฤษภาคม จำนวน 700,000 ราย ส่วนรายอื่นๆ ที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบจะเร่งโอนเงินให้ทันทีหลังจากการตรวจสอบเรียบร้อย โดยข้อมูลณวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมา พบว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์โครงการเราไม่ทิ้งกันแล้วทั้งสิ้น 12 ล้านคน ทั้งนี้ภายหลังการตั้งโต๊ะรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนที่ไม่ได้รับเยียวยา 5,000 บาท ส่วนใหญ่พบว่ามาจาก2ปัญหาสำคัญคือ การลงทะเบียนไม่สำเร็จ เนื่องจากข้อมูลไม่ตรงกับกระทรวงมหาดไทย เช่น ชื่อ นามสกุล หรือเลขบัตรประจำตัวประชาชน บัญชีมีปัญหาและอยู่ระหว่างแก้ไขข้อมูล โดยบางส่วนพบว่าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหว บางส่วนใช้เลขบัญชีของลูกหลานในการลงทะเบียน ซึ่งไม่เข้าหลักเกณฑ์ ทำให้กระทรวงการคลังไม่สามารถดำเนินการได้ เพราะไม่ต้องการโอนผ่านบัญชีบุคคลที่ 3 โดยในเรื่องดังกล่าว แนะนำว่าให้เจ้าตัวไปดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน
นายลวรณกล่าวต่อว่า ส่วนกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จจำนวน 1.7 ล้านคนนั้น เบื้องต้นกำลังประสานข้อมูลกับกระทรวงมหาดไทย เพื่อหาสาเหตุว่าเพราะอะไรจึงดำเนินการลงทะเบียนไม่สำเร็จ เช่น เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนผิด ชื่อนามสกุลผิด วันเดือนปีเกิดผิด และขณะนี้คลังอยู่ระหว่างการพิจารณาหาช่องทางในการดูแลเยียวยาที่เหมาะสม โดยยืนยันว่ารัฐบาลจะดำเนินการช่วยเหลือทุกคนไม่ให้ตกหล่น เพราะว่าชื่อโครงการเราไม่ทิ้งกัน ดังนั้นจะดูแลทุกคนอย่างดี ไม่ให้มีตกหล่นแน่นอน อย่างไรก็ดี ขณะนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ ได้เร่งลงพื้นที่ทำงานทุกวัน เพื่อให้ประชาชนที่ผ่านเกณฑ์ ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท โดยคาดว่าจะสามารถดำเนินทุกขั้นตอนของโครงการเราไม่ทิ้งกัน ได้เรียบร้อย 98-99% ภายใน 17 พฤษภาคมนี้
และนี่ก็เป็นข่าวสารทั้งหมดนะคะ ทางเราก็ได้แต่ภาวนาขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รอคอยเงิน 5,000 ได้เงินเข้าบัญชีกันเร็วๆนะคะ และท้ายนี้ทางเราก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟัง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ